สวัสดีครับพบกับบ่าวอีสานพา ROCK IN Sweden ครับผมมื้อนี้ผมจะมาให้พี่น้องเบิ่งต้นกล้าที่เฮาได้เฮ็ดคลิปไปคลิปหนึ่ง ว่าความพัฒนาของเขาไปถึงใดแล้วครับผมถึงเวลาที่เฮาจะ แยกใส่กระถาง ทีละต้นทีละต้นแล้วครับบ่ซั้นเขาจะแย่งสารอาหารกันเดี๋ยวเฮามาเบิ่งต้นพริกต้นกะเพราต้น มะเขือเทศด้วยกันครับผม นี่ครับพี่น้อง ต้นมะเขือเทศของเฮาก็ได้เติบโตที่ผมได้แยกไว้ชุดหนึ่งครับผมอันนี้ก็ต้นแตงไทยครับผม อีกหน่อยต้องเปลี่ยนกระถางแล้วมื้อนี้ อันนี้ก็ต้นบักพริกครับผมแหย่กันแบบกำลังงามเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นบักพริกคือกันครับผม เนี่ย ต้องแยกแล้วครับผมบ่ซั้นเงาะจะบ่ใหญ่แล้วก็แย่งสารอาหารกันครับผมแออัดครับผม นี่ก็ต้นกะเพราต้นกะเพรานี่เกิดยากครับผมโดยเฉพาะอยู่เมืองนอกเพราะว่าเงาะต้องการแดดมาก แดดก็บ่ค่อยมีครับผมเบิ่งข้างนอก เบิ่งท้องฟ้าครับโอ้โหแดดนี่เยอะมากเลยครับครึ้ม ครับผม นี่ก็ต้น บักพริกที่ผมได้แยกไว้แต่ว่าผมใส่กระถางนำกันกับเงาะก็ต้องแยกคือกันล่ะครับผม อันนี้ก็ต้นบักเขือเปราะครับผมบักเขือเปราะค่อนข้างจะเกิดยากคือกันครับผมแต่ว่าเงาะก็พยายามสู้ ทางโผล่ขึ้นมาจากดินครับผมอันนี้ก็ต้นบักเขือเทศที่เรายังทันได้แยก อันนี้บ่เป็นหยังครับผมมะเขือเทศเดี๋ยวจะแยกมื้อนี้เดี๋ยวผมจะเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งครับผม ไปเอาไปเบิ่งเลย ฟับ แต่เข้าไปหม่องเก่าครับผมบ้านสกปรกหน่อยครับผมเป็นเรื่องธรรมดาของคน บ่าวอีสาน นี่ก็ ต้นหางจระเข้ครับผมมีแต่ต้นไม้ไปทั่วทีปทั่วแดนครับผม เดี๋ยวผมจะเนี่ย นี่ครับผมจะเอา แก้วไอ้ที่เฮาใส่น้ำหวานน้ำแข็งหยังเสียมาเจาะ รูครับผมใส่ปืนฮ้อน แล้วก็เจาะรูแล้วเราก็แยกใส่เพราะว่าซั้นผมสิไปซื้อกระถางจั่งซี้ อยู่สวีเดนพอดีครับผมว่าซื้อผักกินเองดีกว่าผมก็เลยซื้ออันนี้มาแล้วได้หลายอันแล้วก็ มันก็พอดีครับผม เจาะรูให้น้ำระบายได้เดี๋ยวเรายังมาเบิ่งครับผมตอนที่ผมเจาะครับผม โอเคครับ ปืนก็ได้ฮ้อนแล้วครับเนี่ยควันออกหุยๆเลยครับผมเราก็มาเริ่มเจาะกันเลยครับผม เจาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเจาะจากรูนะครับผมผมก็จะเจาะประมาณ5รูครับผม นะครับผมหน้าตาจะออกมาเป็นจั่งซี้ครับผม ปืนเนี่ยผมไปซื้อมาก็ประมาณ100กว่าโครนครับผม100โครนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ300ครับผมแต่ว่าผมคิดว่าอยู่เมืองไทยน่าจะถูกกว่าครับผม ผู้ใดที่อยู่เมืองนอกก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผู้ใดที่ปลูก ต้นบักพริกต้นบักเขือเทศต้นกล้าต้นน้อยๆเราบ่จำเป็นต้องไปซื้อกระถางแบบ ที่อยู่ในร้านมันแพงครับผมซื้อแก้วสิแพ็คหนึ่งก็ประมาณ30โคนครับผม30โคนก็คูณ3เข้าไปก็บ่แพงครับผมโดยเฉพาะอยู่ไทยผมคิดว่าบ่แพงอยู่แล้ว แล้วเราสามารถเอามาใส่ต่ออีกปีหน้าก็ได้ครับผมซั้นเราเก็บไว้หรือมันบ่แตกครับผมก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมขอเจาะทุกอันแล้วเรามาเบิ่งตอนผมแยกต้นกล้าครับผมโอ้ควนคิว เฮ็ดในบ้านครับผม โอเคครับผมพี่น้องเรามา ทำการแยกต้นกล้าน้อยของเราเลยงามบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราแยกเนี่ยเงาะจะงามกว่านี้ครับผม แล้วเราจะมาใส่ที่เราเจาะไว้เมื่อกี้ครับผมเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับผม ต้องค่อยๆแยกครับผม หลายต้น ต้นที่2ครับ เราคอยปลูกไปเรื่อยๆครับผมนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะทำการปลูกจังซี่ไปเรื่อยๆแยกๆเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันตอนที่ผมเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้อง ผมได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตกลงได้ประมาณ2กระถาดเตาอบนะครับผม นี่ครับ กต้นกาน้อยๆของเราก็ได้สะบัดสะบอมกันทีเดียว เดี๋ยวรอให้ฟื้นโตครับผมเนี่ยครับผม ออกมาเป็นจังซี่ นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งไอ้ต้น ไอ้ ยางอินเดียด่างของเฮาครับผมก็ได้แบบ เจริญเติบโตงามครับผมได้ออก ใบใหม่ด้วยซ้ำไปครับผม ใบอันนี้ถึกอันนี้ แดดลวกครับผม ผมก็เลยเอามาตั้งไว้นี่นี่ครับผม กำลังจะแตกหน่อใหม่ใบใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็เพิ่งบานครับผม อันนี้ก็นี่เห็นบ่ครับ งามเลยครับผม นี่ก็ต้นแตงผมก็ได้ย้ายมาใส่นี่ต้นแตงไทยของเรา ได้อยู่ประมาณ ผมคิดว่ากันน่าจะประมาณ 50-60 กระถางนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย แค่มาปลูกต้นหมอกต้นไม้ให้เบิ่งแล้วก็เทคนิคดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งเอาแก้วพลาสติกมาเจาะรูแล้วก็เฮ็ดเป็นกระถางน้อยๆเพื่อแยกต้นกล้านะครับผม จังใดสันชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ